สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยนะครับ วิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองนะครับผมมีมวยชอบให้ทุกวันครับ ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับผม วันนี้ครับผมมาอยู่กับศึกวันลุมพินีนะครับผมในวันศุกร์นะครับที่ 21 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มาคัดให้ 2 ตัวเท่านั้นนะครับผมเน้นๆนะครับจัดไปเลยนะครับ จะมีคู่ไหนบ้างนะครับ มารอติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้คู่แรกนะครับ ผมให้ไปเลยที่รองคู่เอกของรายการนะครับ ที่หน้าวัดเลยนะครับ ผม เป็นคู่ระหว่างทางด้านของเด็ดดวงเล็กนะครับทีเด็ด 99 นะครับ วันนี้มาเจอกับวุฒิไกรบอจักรวุฒินะครับ ผมพิกัดคู่นี้ 138 ปอนด์นะครับ มาดูทางด้านของนักชกฝ่ายแดงนะครับ ทางด้านของเด็ดดวงเล็กนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ สูง 176 เซนนะครับวัย 21 ปีจากขอนแก่นนะครับ ชกมวยมาก็ราวๆ 50 ครั้งได้นะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับผม สไตล์การชกในวันเนี่ยเจ้าตัวก็จะเป็นมวยสไตล์มวยขวานะครับ เตะขวาต่อยขวาฝีมือดีครบเครื่องนะครับผม มาชกในวันนี้ก็จะเป็นมวยทรงประเภทรอสวนจังหวะ2นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอาวุธหนักแรงนะครับ แต่เจ้าตัวมักประหยัดอาวุธไปหน่อยนะครับผมไม่ค่อยกล้าออกอาวุธเท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังๆมาดูว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับผม ทางด้านของวุฒิไกรนะครับวัย 24 ปีสูง 175 เซนจากบุรีรัมย์นะครับ การชกมวยเนี่ยชกมาเป็น100ไฟต์แล้วนะครับผมทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเกตเพชรนะครับ วุฒิไกรเนี่ยเจ้าตัวนะครับเป็นมวยซ้ายครับ จังหวะฝีมือดีครบเครื่องครับผมแข้งซ้ายนะครับหนักแรงนะครับผมมีลูกถีบสกัดขวางหน้าแทงนะครับผม หมัดศอกอันตรายนะครับ ผมมองว่าวุฒิไกรเนี่ยโชว์ฟอร์มไว้ได้สวยมากเลยนะครับ ในศึกวันลุมพินีนะครับผม เดินอาวุธหนักแรงนะครับผมเปรียบเทียบเนื้อตัวเนี่ยทางด้านเด็ดดวงเล็กนี่จะดูได้หนากว่านิดหน่อยนะครับผมวุฒิไกรเนี่ยก็ ทรงประมาณนี้ทุกไฟนะครับ มาดูเจ้าตัวทั้งคู่นะครับที่ชกในศึกวันลุมพินีไว้ล่าสุดนะครับ ทางด้านเด็ดดวงเล็กเนี่ยชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินไว้นะครับผมส่วนทางด้านของวุฒิไกรนะครับ เจ้าตัวเนี่ย ชกไว้ที่ศึกวันลุมพินีวันนั้นก็ชนะน็อกยกที่1นะครับโมฮัมเหม็ดตาวฟิกนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกยกที่1เอมุย แล้วก็มาชนะน็อกยกที่3นะครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับผมก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้ได้สวยเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวที่ศึกวันนะครับชกไว้นี่3ไฟไม่ครบยกสักไฟนะครับ ไฟนี้ดูว่ามาลุ้นนะครับ ว่าจะครบยกไหมนะครับ ส่วนตัวแล้วคู่นี้ในมุมมองผมนะครับทรงมวยคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ ความอึดความทนเรื่องหัวใจ อาวุธเนี่ยผมมองวุฒิไกรดูดีกว่านะครับ คู่นี้ครับผมให้ไปที่วุฒิไกรวอจักรวุฒินักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่า หลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีกว่าครับผมอาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ โชว์ฟอร์มไว้ได้สวยในศึกวันลุมพินีด้วยนะครับผมไฟนี้ลุ้นสถิติเก็บชัยชนะน็อก4ไฟรวดนะครับ วันนี้จัดไปครับวุฒิไกรนะครับผมคู่รองคู่เอกของวันนี้นะครับผม ส่วนคู่ถัดมานะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เอกของรายการเลยนะครับผม ยอดเหล็กเพชรอชริยะนะครับ มาเจอกับอาณานะครับ มันมาดอฟนะครับผมก็พิกัดชก 135 ปอนด์นะครับ มาดูทางด้านยอดเหล็กเพชรนะครับ ยอดเหล็กเพชรนี่ 30 ปีจาก101นะครับผมสูง 162 เซนนะครับ ชกมวยมาเนี่ย100กว่าครั้งได้นะครับ เจ้าตัวนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99 นะครับ สไตล์การชกครับ ประเภทเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ถอยหลังหกล้มครับ ยอดเหล็กเพชรนะครับ เดินอัดเดินเตะเดินต่อยนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะครับ ฟันศอกบู๊สู้ดุดันนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ หมัดศอกอันตรายนะครับหัวจิตหัวใจดีครับผม ส่วนคู่ต่อสู้นะครับ นักชกจากอาเซอร์ไบจานนะครับผมวัย 29 ปีสูง 173 เซนนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ทีมเมนดี้ซาตูนะครับผมก็พูดถึงว่า นักชกที่มาชกวันเนี่ยอยู่ทีมเมนดี้ซาตูกันเยอะนะครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยทรงคล่องแคล่วว่องไวนะครับผมเตะขาต่อยหมัดนะครับผมเดินเตะเดินต่อยไปเรื่อยนะครับผมสเต็ปเท้าดี หมัดศอกอันตรายครับ หมัดคมนะครับ สไตล์มวยต่างชาติอยู่แล้วนะครับผม ก็ไฟต์ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยยอดเหล็กเพชรนะครับที่ชกไว้นะครับผมเจ้าตัวเนี่ยก็แพ้คะแนนให้ป้อมเพชรอพานทองยิมนะครับผม ส่วนทางด้านเจ้าอาณานะครับผมอาณาเนี่ยชนะน็อกยกที่2นะครับคมอาวุธ FA Group ไว้นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม วันนี้มาเจอกับยอดเหล็กเพชรนะครับ ส่วนตัวนะครับผม กระดูกการผ่านมวยสมองมวยยอดเหล็กเพชรดูดีกว่าแน่นอนนะครับผมมองว่าจะต้านอย่างเดียวไม่อยู่คือต้านความแข็งแกร่งนะครับผมยอดเหล็กเพชรนะครับ คู่นี้ในมุมมองผมนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองไปที่ทางด้านของอานานะครับมันมาดอฟนะครับ ได้ความเร็วนะครับ ความไวสภาพร่างกายดูดีแข็งแกร่งนะครับ ยอดเหล็กเพชรเนี่ยหนักจริงครับ แต่ว่าช้านะครับผมความไวของอานาเนี่ยจะดูดีกว่านะครับ วันนี้ครับให้ไปที่นักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจ้าอานานะครับมันมาดอฟนะครับผม วันนี้ครับจบกันไปครับสำหรับ 2 ตัวที่คัดมาให้ของศึกวันลุมพินีนะครับผมชอบยังไงก็ตามกันมาครับผมไม่ชอบก็สวนกันได้ครับ เราไม่ว่ากันนะครับ มวยมีแพ้มีชนะนะครับ เรื่องของหมัดมวยอยู่บนเวทีบนสังเวียนนะครับ เราคอยดูได้อย่างเดียวนะครับผมก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพบกับผมใหม่ในวันหน้านะครับ สวัสดีครับ